อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ เจอกันกับพี่ไบค์กับพี่แม็กซ์แล้วนะครับ
บ
วันนี้เราจะมาแกะบาร์บี้เล่น่กันนะครับก็คือตัวที่แม็กเคยรีวิวไปแล้วแหละ
ใช
ก็คือบาร์บี้ Color Reveal ในรุ่นของนางเงือกใช่เรื่องของ
Mermaid
mermaid คือปกติแล้วอะรุ่นแรกไม่ได้สนใจใช่ไหม
ไม่ใช่รุ่นแรกแค่ตื่นเต้นดูแปลกใหม่
แต่ว่าพอรุ่นสองอะ
แต่ดูแล้วแบบก็เฉยๆเออ
คือพี่แม็กอะชอบบาร์บี้ เอ้ยไม่ใช่ชอบนางเงือกไง ก็เพราะว่าสะสมแอเรียลอยู่แล้วใช่ไหมแต่จริงๆก็ไม่ได้แค่แอเรียลหรอก
อืม ใช่ครับ ก็ไปเรื่อยๆแหละ
ก็ไปเรื่อยแต่คือเมื่อก่อนจำได้ว่าตอนสมัยเป็นเพื่อนกันใหม่ๆอ่ะคือพี่แม็กก็เก็บแบบแอเรียลเยอะมาก
<laughs> อืม ใช่แอเรียลก็คือเยอะสุดคือเจ้าหญิงสรุปก็คือเจ้าหญิงอาจจะเป็น main แอเรียลแต่จริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบนางเงือกแบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยู่แล้วใช่ไหมอย่าง animator แอเรียลของพี่ไบค์ที่อยู่ในตู้อ่ะ
อืม
ก็เอามาจากพี่แม็กนะพี่แม็กให้มา
ใช่ ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นแบบเป็นอะไรไม่รู้แล้วก็แบบไม่อยาก
มันมีช่วงท้อของชีวิตปล่อยของเล่นขาย
เออ
<laughs> ซึ่งตอนนั้นโชคดีมากพี่ซื้อต่อไว้หลายอย่างเลยนะมีทั้งเครื่องแปลงร่างโตเกียวเหมียวเหมียวมีทั้งตุ๊กตาแม่มดน้อยโดเรมี
เออ
แล้วก็มีแอเรียลแต่แอเรียลเนี่ยเพื่อนแถมมา
ช่วงดาว เออ
ให้นะก็ดีใจมากนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแกะนะครับ
ครับ
Barbie Color Reveal ซึ่ง
ใช่อยากเล่นมาก
จะแกะทั้งพี่ทั้งน้องเลย
<laughs> อ่ากัน
นะครับคืออันนี้ตัวที่อยากได้จริงๆอ่ะคือตัวสีฟ้าใช่ไหมก็คือ
คือจริงๆอ่ะดูคลิปมาใช่ไหม
นี่ก็คือตัวที่พี่ไบร์ทแกะ
ที่พี่ไบร์ททำอ่ะก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้แล้วที่ชอบคือรุ่นเนี้ย
ใช่
ปกติอะเอาจริงๆรุ่นก่อนหน้าพี่ยังไม่ชอบเพราะว่ามันแบบเป็นผมที่ต้องใส่วิกอ่ะ อืม
แต่ว่าอันนี้คือผมเขารูทมาไง
อันนี้คือ มันรูทมาแล้วใช่มันเลยดูแบบมันเลยดูเรียวมันดูเป็นบาร์บี้จริงๆอ่า
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนึกออกไหม มาเปิดเลยอันนี้คือเราต้องลุ้นว่าเราจะได้พี่น้องแบบเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
อ้าวมันดูได้ด้วยเหรอ
ดูไม่ได้ไงก็ต้องลุ้นไง
อ๋อ
<laughs> ก็ต้องลุ้นไง
นึกว่าเปิดมาปุ๊บดูได้เลยต้องผสมน้ำก่อน
ไม่แต่ว่าพี่ไบร์ทคิดอยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าพี่แม็กอะได้ตัวคือพี่ไบร์ทจริงๆอะพี่อยากได้ตัวสีรุ้งแต่ว่าคราวที่แล้วพี่ไบร์ทได้ตัวสีฟ้าไงแต่ว่าถ้าครั้งเนี้ยพี่แม็กได้ตัวสีรุ้งเนี่ยตัวสีรุ้งที่พี่อยากได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับแต่ว่าพี่ไบร์ทได้ตัวสีฟ้าไงก็คือว่าถ้าเกิดคราวนี้ได้สีรุ้งพี่ไบร์ทขอแลก
สีคือ เออ <laughs> ได้เลยอ้าวแล้วถ้าไม่ได้สีลุงอ่ะ
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเราชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเพื่อนอ่ะเราก็เสียสละให้ได้แหละนะครับ
แต่จริงๆมันก็สวยทุกคนเลยนะเนี่ยห้าคนสวยหมดเลย
ใช่คือทั้ง5 แบบอ่ะ ใช่สวยหมดเลยทุกแบบเลยจริงๆแกะตัวก่อน
อืม อ้าวแล้วมันมีตัวนี้ด้วยนี่มันมีให้ปะ
อะไรอ่ะไม่มีคืออ๋อตัวสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
เออ
นี่น้องคือจริงๆอ่ะมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยไงแต่ว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะเราต้องไปหาซื้อแยกมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นซองสุ่มแยกอีกทีหนึ่งอีก
อ้าวแล้วเอามาขายไหมพี่ใบ
ยังไม่มีอ่ะสิเดี๋ยวลองไปหาให้แล้วกัน
เออ
จะได้แบบครบเซตแบบอันนี้ใช่ไหม
นี่เพิ่งเคยแบบมาแกะของจริงอ๋อก็คือจะเป็นแบบถ้าเป็นรุ่นของตัวบาร์บี้ก็จะตัวโตแล้วก็
complete ใช่
มีสุ่มเท่าไหร่อ่ะหนึ่งสี่สี่ซองสุ่ม
มีซองใช่ สี่ของน้องมี3สุ่มแต่เราจะยังไม่แกะซองสุ่มก่อนเพราะว่า
อืม แต่จริงๆคือซองสุ่มอ่ะก็คือจริงๆก็ fix มาแล้วถูกไหมว่าตัวนั้นมีอะไร
ถูก ใช่ก็คือเราก็เลยจะยังไม่แกะไงเพราะถ้าเราแกะปุ๊บเรารู้เลย
อ๋อ
เราก็เลยจะไม่แกะเพราะฉะนั้นเราจะแกะตัวออกมาก่อนแต่เอาจริงๆอะแอบแกะตัวก็รู้แหละแต่เราจะยังไม่รู้สีข้างในไง
อ๋อ
อ่ะลองเอามาแกะเลยแกะเลย
เอ้า คือหมายถึงว่าเราจะรู้เบื้องต้นว่าเป็นตัวไหน
ว่าเป็นตัวไหนแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวหางเหอก็เป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะอ้าวนี่หางนี่หางโผล่มาแล้วนี่หาง
หางของพี่เป็นหางสีชมพู
อ้าวก็รู้ตัวเหรอปะ
ไม่เดี๋ยวเราต้องมาละลายน้ำก่อนไง
เอาเหรออ๋อแต่หัว
ว้ายสวย
เฮ้ยได้ตัวสีรุ้งด้วยปะ
เฮ้ย ไม่รู้แล้วเนี่ยคือแบบว่า
ผมชมพูนี่ตัวอะไร
ผม
อ๋อ
ชมพูแล้วตัวก็เป็นสีชมพูเลยอะสวยมากเห็นไหม
ก็คือนางนี้ปะเนี่ยตัวนี้น้องคนนี้
ใช่
อ้าวก็เฉลยแล้วดิ
งั้นดูตัวพี่ก่อนใช่อันนี้คือเฉลยแล้วแต่ว่าเราจะยังไม่เฉลยตัวข้างในก่อนไงอุ้ยผมสีทอง
ใครอ่ะ
ใครไม่รู้
อ้าวยังไม่ดูใครอ่ะ
ไม่ดูอ่ะ
ผิวสีเข้ม
ใช่เป็นผิวสีเข้มอุ้ยแต่ผมแบบสวยอลังการผมอลังการมาก
เออผมดีอ่ะ
ผมดีมากผมอลังการมากนะครับแต่ว่าตัวจะเป็นสีเขียวไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเติมน้ำกันก่อน
ผมตรงสวย อืม ปิ้งน้ำมาแล้ว
ปิ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำอุ่นซึ่งเรานะครับจะเติมในปริมาณที่เป็นขีดนะครับ
ให้พอดีสุก
ใช่นะครับลุ้นกันเลยดีกว่าว่า
นะ ตื่นเต้นอ่ะ คือดูคลิปมานานมากคืออยากเล่นเอาจริงๆที่ซื้ออ่ะเพราะมันต้องเล่นอย่างนี้น้องๆใครยังไม่ซื้อต้องซื้อเล่นสักตัวหนึ่งเพราะว่า
ใช่
มันตื่นเต้นจริงๆ
มาลุ้นกันเลยนะครับ
เออ ถือต้องจิกหัวไว้
คือ จิกหัวน้องจิกหัวน้องแล้วใส่ลงไป
หนึ่งสองสาม
ชิบ
เอาต้องทิ้งไว้เลย
ต่อไปเลยปล่อยเลยปล่อยลงไปเลยไม่เป็นไรผมโดนน้ำได้ไม่เป็นไรคือน้องลงไปปุ๊บน้องจะแบบว่าอวบเลยเฮ้ยเห็นป่ะนางก็จะละลายเห็นไหมอันนี้คือแบบว่าแบบเป็น
อ๋อเออ อลังการ
mermaid magic
อันนี้คือไม่ลงแล้ว
อันนี้คือน้องไม่ลง
ตัวลอย
ตัวลอยอันนี้เราเขย่าอันนี้นึง
โอ้ยเขย่าได้ด้วย
งั้นระหว่างที่เราเขย่าเราแกะซองสุ่มก่อนก็ได้
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะดูดิ
เพื่อรอน้อง
ดูอาร์ตดิดูดิเห็นไหม
ใช่
สวยมาก
คือ texture ของ
อุ้ยเห็นสีแล้วเอ้ยน้องหลุดออกมาแล้ว
เขาเรียกอะไร มันสวยอะสีมันสวยใช่อะมาแกะซองลุ้นกันก่อนของพี่ไบร์ทมีกี่ซอง
อ่ะ สี่ครับ
ของพี่ไบร์ทชิ้นแรกเป็นเกาะอกนะครับเป็นเกาะอกของน้องนี่เดี๋ยวพี่ไบร์ทอะจะมีโปรเจกต์ร่วมกับบาร์บี้ฉายวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้
อุ้ย น่าดูมากเลย่
ใช ใน
เออ
อันนี้เป็นที่คาดผมน้ำแข็งอ้าวเหมือนเลยอ่ะอ๋อแต่คนละสีกันของพี่สีขาวอันนี้สีฟ้าของพี่แกะเลยเป็นอะไรบ้างอันนี้เป็นหีวีนะครับซึ่ง
อ้าว อ๋อ หว หวีสีม่วง
ใช่ซึ่งหวีตัวนี้เอาไปเป็นหางได้ด้วย
อ๋อโอ้
ใช่อ๋อ
มีความพัฒนา
ใช่
นะครับสี่ซองนะครับอันแรกเป็นอันนี้ที่ว่าแบบเป็นพัฟใช่ไหมชุบน้ำเย็นชุบน้ำร้อนเพื่อเล่นกั่บผมแล้วก็เล่นกับลายบนใบหน้านะครับแล้วก็อันนี้มงกุฎป่ะครับ
ใช่เป็นพัฟถูกใช ใช่ น่าจะเป็นสร้อยนะ
เอาสร้อยเอาสร้อยสร้อยเอามงกุฎก็ได้
ใช่ สร้อยคอสิได้
อันนี้เป็นสร้อย
จะเป็นมงกุฎจะเป็นมงกุฎก็ได้แล้วแต่ได้เหมือนกัน
สร้อย เป็นสร้อยคอของน้องแล้วก็นี่ก็คือหวี
เป็นสร้อยคอใช่ ใช่หวีเป็นสีฟ้านะครับเหมือนไหมอ่ะ
มีลายแบบเปลือกหอยอะ
คล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน
ลายเปลือกหอยกับลายปลาดาวอยู่ข้างหน้าหวีนะครับ
ใช่ สวยนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะคือหางอ๋อ
ใช่อุ้ยหางเขียว
หางอลังการเฮ้ยแต่หางอันนี้มีความคล้ายๆหางแอเรียลนะ
ใช่ ก็คือมันเป็นผ้าพีชสีเขียวไง
สีเขียวอ่อนๆ เอาไว้สะบัด สะบัดครีไปไม่ไกลเกินว่า
ควรจะมีขาไว้เดินอย่างคนเขา ของพี่ไบค์เรียบร้อยแล้วของพี่แม็กล่ะอุ๊ยพอพี่ดึงขึ้นมาของพี่ไบค์มันมีน้ำอยู่ข้างในด้วยอะ
ทำไมอ่ะ
แล้วเอาออกยังไงอะ
เออนี่อ๋อน้ำไหลออกมาเอง
นี่ไงอ๋อแต่ใช่แต่ของพี่ไบค์น้ำมันไม่ออกอะทำไงดีอะพี่แม็ก
หางเก็บน้ำ
เนี่ยคือหางมันเก็บน้ำอะแล้วเอาออกยังไงล่ะไม่รู้จะออกยังไงด้วยนะครับณจุดนี้
ไม่เป็นไรขออวดก่อนได้แล้วน้องคนนี้นะครับ
อันนี้ของพี่แม็กหางเป็นแบบว่าโทนสีแบบชมพูเขียวเฮ้ยน่าจะเป็นพี่น้องกันนะ
เออจริงด้วยอ่ะ
เนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวดูใบ
กลายเป็นว่าดูเป็นพี่น้องเฉยเลย
checklist ก่อน ใช่เป็นพี่น้องกัน
เอ้าคือน้องคนบนใช่ไหม
ใช่นี่ไงเป็นพี่น้องกันเป็นตัวแรกตัวนี้นะครับ
เออพอดีเลยบังเอิญมาก
นี่ไง บังเอิญมากได้พี่น้องกันเลยแต่ว่าเป็นสีแบบชมพู
คือตัวคนพี่อะครับจะสีผิวเป็นแบบออกแทนๆเป็นแบบ mermaid ว่ายน้ำบนผิวตื้น
ก็คือโดนแดดใช่ไหม
<laughs> โดนแดดบ้างอย่างนี้
แต่ว่าน้องๆแบบว่าผิว
น้องจะขาวกว่าใช่
ผิวไม่เข้มเท่านะครับ
นะครับแล้วก็ตัวลายก็จะเป็นแบบเขียวพาสเทลอะตรงหน้าเกาะอกน่ารักอะ
แต่ว่าชอบตรงแบบตรงครีบหางอะสวยนะ
กระโปรง ไหนถ้าก็คือใส่ยังไงใส่อย่างนี้เหรอพี่
ล็อกไปเลยล็อกไปเลย
เขาก็จะหางยาวขึ้นมา
ดึงกดเข้าไปเลยกดเข้าไปเลยให้ดังแป๊กเลย
ให้กำลังใจหน่อย
<laughs> อ่ะของพี่ไว้เนี่ยใส่หางแบบนี้จึ๊บน่ะเป็นหวีนะครับซึ่งสามารถเก็บหวีไว้ที่หางแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใส่เกาะอกกับมงกุฎนะครับ
ว่ายน้ำ
นี่อันนี้แต่งตัวแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> ว่ายน้ำว่ายน้ำตอนเด็กเคยเล่นบ้าง
สนุก เคยเล่นก็คือแบบว่าพอแล้วยิ่งแบบตอนเด็กๆเวลาไปสระว่ายน้ำอ่ะเอาไปไหม
<laughs> ที่ทำเรา เอาไปเล่น
ใช่เนี่ยไปอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วก็จะเหมือนว่ายน้ำ
พี่คะสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
หัวกระเซิง <laughs> โอ้ยไม่ได้ห้ามที่แบบนี้นะน้องๆผมพันกัน
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำเย็นก่อนดีกว่าเพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนสีได้ในน้ำเย็นด้วย
โอเค โอเค
เนี่ยตอนนี้น้ำเย็นมาแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัวพัฟที่เขาให้มาซึ่งพัฟเป็นรูปแบบว่าเปลือกหอยด้วย
เปลือกหอยใช่
ใส่เข้าไปแตะที่น้ำเย็นพี่แม็กเอาตัวของพี่ไว้ก่อนแล้วกันนะตัวของพี่ไว้ก่อนว่าอะไรจะเปลี่ยนสีนะครับอ่ะอันนี้นะครับคือสีปกติของน้องนะครับเราจะลองดูนะ เปลี่ยนไหม
อุ๊ยอุ๊ย
เปลี่ยนปะหรือไม่เปลี่ยน
เห็นไหมอ่ะเปลี่ยนเหมือนเข้มขึ้น
เหมือนไม่เปลี่ยนเลยอะ จริงเหรอ
เอาหรือมันเข้มเพราะเปียกน้ำครับ
มัน อะไรอะอะไรเปลี่ยนสีอะ
<laughs> เข้มขึ้นนั่นแหละ
หรือว่าตัวที่พี่ไบได้มันไม่เปลี่ยนสีอะ
เปลี่ยนนี่ไงมันเข้มขึ้นมันชมพูอีกเฉดนึง
อ๋อใช่ใช่ใช่นางเป็นชมพูอีกเฉดหนึ่ง
เหมือนแบบไฮไลท์ชมพูเฉดเข้มขึ้น
เอางี้เราอย่างนี้เอ้ย
ม่วงเลย
มันเป็นสีม่วงเลยนี่ไงคือเราใช้น้ำแข็งเห็นไหมจากสีชมพูอะ
ครับไม่เย็นทันัเย็นไม่ทัน
พ บเย็นไม่ทันเนี่ยกลายเป็นแบบผมสีม่วงเลยนะครับน้องๆเห็นปะ makeup ล่ะอุ้ย makeup มีด้วยนะครับจาก makeup ปกติแบบเมื่อกี้นะเห็นปะมีดาวขึ้นพี่แม็กเห็นไหม
อืม
เนี่ย
โอ้น่ารัก่
ใช มีดาวขึ้นที่แก้มน้องนี่ไง
เออ
เห็นไหมมีดาวขึ้นที่แก้มน้องสวยโอเคผ่าน10ผ่าน20ผ่าน
ต่อไปมาเจอพี่สาวบ้าง
ต่อไปนะคะมาเจอพี่สาวบ้างอันนี้คือสีปกติของพี่สาวใช่ไหม
ใช่ ก็จะจริงๆแอบเห็นว่าหน้าจะมีลายนิดๆแหละว่าแบบ
เราจะใช้พัฟไหม
เอ เดี๋ยวลองใช้พับลองใช้พับคอเล่นเขาเล่นบ้าง
อ่ะเอาเลย
ก็คือเอาพับเดี๋ยวลองพับดูว่าเริ่มเย็นหรือยังปาดหน้าก่อนเลยฟื้บเห็นปะ
ไหน
ขอดูใกล้ๆบ้าง
ยัง
ไม่เย็น
ไม่เป็นเพราะว่าแบบ
เริ่มขึ้นแล้ว
เป็นเพราะว่าเธอแห้งไงเธอเอาน้ำแข็งมาเลย
อุ้ยนี่ไงเข้มเลยสีม่วงเป็นหน้าสีม่วงมีตาได้ไหมตาด้วยมีแบบอายอะไรนะเขาเรียกว่าอายอะไรนะ
อายไลเนอร์
ปากด้วยไหม
ปากด้วยปากด้วย
ปากด้วยเข้มมาก
เห็นปะ
เป็นรับบทนางม่วง
รับบทนางม่วงอะระหว่างที่พี่แม็กกำลังทำแต่งหน้าพี่แม็กจะแต่งผม
อุ้ยผมก็แบบ วันนี้น้องจะไปเดินแบบ
ไม่มันเป็นแบบว่าเวทมนต์ของไอ้นี่ไงของนางเงือกไงเหมือนเวลาเราดูแบบว่าพวกอะไรนะดรีมโทเปีย
มันสนุกจริงๆอะ
นี่ไงเห็นไหมอันนี้เผลอๆแบบว่าตรงหน้าอกเปลี่ยนสีได้ปะอ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
คือจริงๆบอกเลยดูคลิปอะมันไม่สนุกเท่าเล่น
เองเนาะ ดูดิอันนี้เป็นอันนี้ผมอ่ะมันจะมีไฮไลท์ชมพูใช่นะครับแล้วก็ตรงส่วนหน้าเนี่ยให้น้องดูใกล้ๆเห็นปะตรงส่วนหน้าก็คือแบบว่ามี makeup เข้ามาสวยเนาะเอาเก๋อยู่นะ
แต่ว่าน้ำต้องเย็นจัด
ใช่ไม่คือจริงๆอ่ะพี่แม็กก็บีบพัฟใช่ไหมจริงๆมันต้องมีความเปียกนิดนึงเพราะว่าความเย็นมันอยู่ในน้ำไง
อ๋อ
แต่ว่าเวลาสีเปลี่ยนไปแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าใช่พออุณหภูมิปกติปุ๊บอ่ะน้องจะกลับมาสีปกติเลย
ถ้าเราไปแช่ตู้เย็นอ่ะ
ได้เหมือนกันบางคนเป็นเหมือน LL เอาไปแช่ช่องฟรีซไง
สีก็จะเป็นแบบนี้ค้าง
ใช่ก็คือสีเป็นอย่างนี้ค้างอยู่แต่ว่าพอเราเอาออกมาข้างนอก
แป๊บเดียวก็หาย
ใช่สนุกนะ
เล่นเองสนุกจริงชอบ <laughs> คืออยากเล่นมานานแล้วคืออยากแบบ
ข้างหลังผมก็เปลี่ยนนะไม่ใช่แค่ข้างหน้าไหนเธอลองดิไหนเธอลอง
อันนี้มันเป็นน้ำแข็งโอ้ยนี่ไงขูดปุ๊บนี่คือแบบ
มาเลยใช่ไหม
แต่จริงๆถ้าพี่คิดว่าถ้าน้องๆแบบมีน้ำแข็งอันนี้มันเป็นน้ำแข็งที่มันเป็นน้ำข้างในถ้าเป็นน้ำแข็งก้อนๆเลย
น้ำแข็งจริงๆเลย
จะเย็นจัดกว่านี้
ใช่
ขูดปุ๊บน่าจะแบบสีเปลี่ยน
อันนี้คือน้องแฟนคลับให้มาลูกค้าซื้อมาให้บอกว่าหนูอยากให้เพจแบบเวลาเอามารีวิวของเล่นมาดูน่ารักไง
ใช่ใช่
แล้วนี่ทุกคลิปอะที่เป็นเปลี่ยนสีคือใช้ตลอดเลย
เพราะว่าเหมือนเคยเห็นที่ไดโซอยู่เอาไว้ทำน้ำแข็งแบบรี
ใช่ใช่ใช่ซึ่งดีอ่ะดีงามมากอุ้ย
ดีอ่ะอันนี้ก็ดี
กลายเป็นว่าเราได้แบบเซตพี่น้องก็คือเป็นเซตออกชมพูชมพูมิ้นท์
ชมพูม่วง
ใช่
ใช่ไหมน้องก็ห่วงม่วง
ใช่นะครับดีงามมากเลยอ่ะเอางั้นแลกปะ
แลก
แลก <laughs> คือพี่แม็กก็อยากได้สีฟ้าไงเพราะว่าอะไรอ่ะทำไมต้องเป็นสีฟ้า
ก็จะได้แบบคุมธีม
คุมธีมเนาะเหมือนเซเลอร์เมอร์คิวรีนะฮะ
ถึงแม้ว่าหนูจะทำให้พี่ได้สนุกแต่ก็ขอแลกไว้ก่อนนะ <laughs> เลยบอกว่าจริงๆแล้วอะแค่ซื้ออย่างเงี้ยไม่ได้นะมันต้องเอามาแกะลุ้นเอง
ใช่แล้วจะบอกว่า
ตอนที่ลงน้ำตอน
แล้วคือมันนางน่ารักทั้งพี่ทั้งน้องไงโอ้
อ๋อเก็บใส่กล่องเดียวกันได้เลยเนาะ
ใช่คือจริงๆแล้วกล่องอ่ะจะเก็บแยกก็ได้นะแล้วตัวกล่องเนี่ยมันจะมีตัวล็อกเห็นปะก็คือถ้าเรามีหลายตัวสมมติบางคนมีครบทุกแบบเนี้ยเราก็เอามาล็อกพี่ล็อกน้องเหมือนล็อกน้องไว้ข้างบนได้เงี้ยใช่ก็คือตัวขวดมันล็อกได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนแบบว่าให้อยู่ใช่เหมือนให้อยู่ตรงล็อกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวางให้มัน คู่กัน อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
มาเอาตัวนี้แหละ
สรุปก็คือเอาซื้อตัวนี้เพื่อมาแลกตัวนี้นะครับ
เฮ้ยตัวนี้พิเศษนะน้องๆแบบพี่ไวแกะรีวิวด้วยนะ เรื่องพิเศษนะขอเล่นหน้านะ
อ่ะขายของก่อนละกันใคร
อ่ะขายของขายของ
อยากได้นะครับก็เข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าเลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PonyTHShop ได้เลยนะครับคุณหมอแล้วตอนนี้คุณหมอมีผลงานอะไรบ้าง
ช่วงนี้ก็มีฮะ
สมมุติว่าแบบว่าคุณแม่
<laughs>
หรือคุณพ่ออยากจะแบบว่า
ได้ครับหมดจริงจังก่อน
หมดจริงจังก่อนอยากจะแบบว่ารักษาดูแลรักษาผิว
<laughs> ก็ ตอนนี้ก็คืออยู่เป็นคุณหมอประจำนะครับดูแลผิวหน้านะครับโบท็อกฟิลเลอร์ฉีด meso fat ฉีดบำรุงหน้าหรือว่าปรึกษาเรื่องสิวฝ้าได้เลยนะครับที่คลินิกหมอพงษ์นะครับตั้งอยู่ตรงถนนจันทร์ลอง search ทาง Facebook นะครับก็จะเจอเพจค้นหาง่ายมากนะครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่ไบร์ททิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยนะ
ขอหมดจริงจังนิดนึงครับ
ขบวนจริงจังจริงจัง <laughs> แต่จะบอกว่าหมอใจดีเพราะว่าพี่อ่ย่างพี่คิตตี้อ่ะพี่คิตตี้ก็ไปฉีดที่
<laughs> ใช อืม ใช่ที่คลินิกเหมือนกัน
คลินิกเหมือนกันนะฮะโ
แบบสบายๆครับปรึกษาก่อนก็ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยครับ
อ้ดีจังเลยแถมหมอยังน่ารักด้วยนะเนี่ย
โอ้
อ่ะโอเคนะคะวันนี้พี่ไบค์กับหมอแมทธิวนะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
<laughs> ครับ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรีวิวของที่แบบว่าน้องๆอยากได้กันหลายคน
อ๋อ
แล้วพอเข้ามาปุ๊บหมดไปเลยใช่
ที่สั่งไว้อะนะอ๋อ ม <laughs> ได้เลย
นะไว้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่ไบค์ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบา
ครับ บ๊ายบา
ย
ย